น้องเพลง แม่ไม่ได้ไป แม่ก็ส่งของขวัญไปเซอร์ไพรส์แทนนะลูกนะ ยินดีกับวันขึ้นบ้านใหม่ด้วยจ้า ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ลำลำรวยรวย บ้านเก็บทรัพย์เก็บเงินเด้อลูกเด้อ แม่ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่หนูประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะคะ ยินดีด้วยเด้อลูกเด้อ
น้องเพลงสั่งมาเหรอลูก
สั่งไว้ใส่สั่น
ไม่ค่ะ
เอา
เอาเขาบอกว่ามาส่งบ้านน้องเพลง
เอามาผิดหลังอยู่ประเทศนี้ อ่ะเอาไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนพวกนั่นไม่ดิ
สวัสดี เอ ซี นิลุย ชาแนล นะครับพี่น้อง มื้อนี้มีงานขึ้น บ้านใหม่ฉลองไอ้บ้านใหม่น้องเพลงยามมื้อแลงนะครับ เนื่องจากบ่ได้มางานเช้า บ่ได้มานะครับ เพราะว่านิลุยไอ้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยอยากได้ของขวัญในขึ้นบ้านใหม่ให้ให้ลูก นิลุยก็เลยว่าไปซื้อ ไม้อ่อนให้ลูกแหน่ว่าซั่น ห่วยสี่ห้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้เกือบปิดแล้วโทรมาบอกว่านะเดี๋ยวเบิ่งเลยบอก นางก็ชอบสีชมพูนะสิมาเบิ่งเองว่ามันมักจั่งใด เพิ่นรับส่งอยู่ว่าซั่นมื้อนี้ก็ประมาณเก้ากิโลกิโลแม่ง กำลังมาเลือกพี่น้องกำลังมาเลือกกำลังมาเลือก
นี่แม่สีชมพูอันนี้อ่อน อันนี้ม่วง อันนี้สีชมพู
สีชมพูที่
นี่คุณนาย สีชมพูนี่
เลือกเบิ่ง มักจังเอา
คนสวยอยู่โรงพยาบาลมานะ สวัสดีคุณนิลุยชาแนลค่ะเจ้าของคลิปด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล มาเลือกของขวัญ
ถือไว้ก่อน
เอาอยู่บ่
ให้กับลูกสาว น้องเพลงพิมรดา คุณนายนะคะส่งตัวแทนป้าป๋าต่อมนะคะ
นั่นเรียก
เลี่ยง
ตรงไปนี่ครับแปดกิโล แปดกิโล จับกี่วันนี่ตั้งจับกี่มาโอ้ยว่ะคุณเด้ไม่เงินเงินบ่
เอาสีชมพูน่ะนั่งมัก
ยังไม่เอาพี่ก็มึง
อะอะไรนะแม่
นั่งมักสีชมพูเอาสีชมพู
เป็นอะไรกัน
เอาสีชมพูไหมเย้า คุณนายเยาเอาสีชมพูคุณนายบอกนี่
เอาตัวนี้บอก
นี่สีชมพูอันนั้นสีม่วง
มันมีสองสีสีกับงามอยู่แต่ว่ามันมันมันแตก มันลาว อันนี้ก็ลาวนี่เดี๋ยวนี้
เขาลดได้ด้านหลังเป็นสียัง
ก็เป็นตาไงเนี่ย ก็เป็นตาหากิน เที่ยงมาเดียวสิตาหายคนบอก ก็เป็นลาวนะ
ตามสภาพเนื้อเนื้อผามันแหละตามราคามันแหละ มันจะรับมาคือกัน เรื่องมาส่ง คุณเหลือพันโมมักเรา ให้สู้ดีได้สู้มือเนาะ
อืม มีอีกทรงหนึ่งทรงถัง
คลาสสิกดีเด้เขาก็บาดดีเด้ สมัยใหม่เนาะ
อันนี้เท่าไหร่พ่อ
นี่แพงจัง ให้สู้อยู่ มันคลาสสิกดีได้สู้นี่
แบบถังก็บาทค่ะ นี่ค่ะ
ตัวนี้คือพันเก้าเหรียญพันเก้า
พูด
หกพันเก้า
ไอ้ตัวนั้นสามพันแปดค่ะตัวนี้ยาว เอามาไฟบ้านเนี่ยไฟมากเลย
อันนี้ผลไม้ ผลไม้เท่าไหร่
ซ้ำกันซ้ำกัน
ซ้ำกัน
ถ้าผ้าเดี๋ยวแล้วกัน
สามพันหกซ้ำกันกับวันบอก
คือเหมือนแนวที่มันที่จะมันหลับ
อืม
นี่บอก
สามขวด เอาเอาช่วงนี้ว่ะที่บ้านแบบที่ อันนี้มันมาลาวได้หรอเนี่ย เออเอานี่ล่ะอันนั้นอันนั้นมันลาวแม่แนวที่มันลาว อันนี้มันลาวได้หนิ
เอาแตงโมบอก
ผมตัวแรกตัวอยู่
อันนี้มันเป็นเพราะว่านี่ก็ต้องหนาเป็นตะพ่นพวนอ่ะเอาสตรอเบอรี่เดี๋ยวเอาตัวมันมาลาวเลย เออเออ
เอา นะครับตอนนี้นะครับ กำลังมาหอดแล้วพี่น้อง <laughs> มาหอด ใช้ผู้วันพูดอ่านดูว่าเห็นอยู่ ต้องเพลงว่าเห็นเลย ครับครับ เอาได้เป็นบักเตียงโม่ <laughs> มาให้ มาให้ลูกสาวต้องใส่นอกบ้านเนาะ เอาลงหน้าบ้านเลย
นั่นเดี๋ยวพ่อเพิ่น
ฮะ บ่ขยกแล้ว ไหนวะ แต่งใจจักหน่อย
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวให้หนู พี่เกียวพี่ดอก
แม่ท้องบาทด้วยเนาะแม่ น้องเพลงอยู่ไหน น้องเพลงเพื่อนเอาของมาส่งเอาไว้ไหน ของมาส่ง มาก่อนจะไว้ไหน เพิ่นเอาของมาส่งจะไว้ใส่มันมาถามเมื่อกี้เหลือเกิน จะตั้งใส่ จะสั่งอย่างมากนั่น สั่งอย่างมา จะไว้ใส่ พี่เอาเอาไว้ใส่ไหน
น้องเพลงสั่งมาเหรอลูก
สั่งไว้ใส่สั่น
ไม่ค่ะ
เอา
เอาเขาบอกว่ามาส่งบ้านน้องเพลง
เอามาผิดหลังอยู่ประเทศนี้
ตัว
ตัวอีหยังเลยเพิ่นมาส่งเลย
ถามพอที่เราเพิ่นบอกว่ามาส่งบ้านน้องเพลง
จะลงไว้ไหน
เอาเงินไปจ่ายเพิ่นแหม
จะไว้ไหน หนูจะเอาไว้ใส่ไม่ยุ่ยซื้อให้
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากแม่ยุ้ยค่ะ
เอาไว้ไหนจะช่วยยกยกยกลงหน่อย
แม่แม่ฝากความมาว่าแม่อยู่โรงพยาบาลแม่บ่ได้มาแม่ก็เลยสั่งเสื้อผ้า
เออก็ได้
ว่าไอ้แม่ตั้งยังไม่ได้
ด้วยหนาเบืออยู่
มีอะไรจะฝากถึงแม่ยุ้ยไหม
ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะมื้อนี้แม่ยุ้ยบ่ได้มากอะได้ยินข่าวว่าแม่ยุ้ยเขาโรงพยาบาลด่วนเลยกะบ่เป็นหยังค่ะขอให้แม่ยุ้ยหายเร็วๆได้จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อต้อมกับแม่ยุ้ยด้วยนะคะ
ไปตรงไหนก่อนตรงไหน
ไปตรงนี้ค่ะพ่อ
ตรงนี้มาโอเค บอกบอกบอกแจ้งทางก่อนแล้ว แบบก่อน
แตงโมจากแม่ยุ้ยค่ะ ให้น้องเพลง
ตกใจเบิดพ่อต้อมอุ้ยหยัง
ของขวัญจากในน้อง
ไหนคะ
นี่ไงคะ
เอ้ย
ก็เหมือนใครด้วยนะคะ
ครอบจากกระบวยกระเบียนที่อยากชอบกิน
เอานี่ อันนี้อันนี้กับของขวัญปีใหม่โอ้เป็นบ้านใหม่
เก็บเห็ดเนี่ย
ฮะ
เก็บเห็ด
ของข่อยใส่ได้จริงกันได้นี่ก็ได้
งานเก็บเห็ด
เออ
มีประโยชน์ทุกอย่างเนาะ
ขี้ขี้มันขี้มันนี่ก็เป็นแต่ป้านแต่เฮ็ดออนไลน์เนาะสั่นว่าอีหลีเด้มากพี่พี่มาถ่ายหลูมาพี่มาพี่ มา
เห็นมากินเห็นมากินแตงโมเรียกแตงโม
ยืนได้เลยแล้วกันมีแต่ทำกันเนาะ
เอออ้อยนั่งนี่
ไซมินิ ไซมินิถ้าเต้ยไปยืนในทัวร์มูเลยแล้วนี่
โอ้ยมายกซอยจากตัว
เจ้าบอกแตงโมไปทายน้ำที่หล่ะเปียงหนึ่ง
อันนี้ก็เซอร์ไพรส์จากว่าต้อมและแม่ยุ้ยให้น้องพี
บรรยากาศอบอุ่นนะคะวันนี้ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงพิมรดานะคะทีมงานแพรวพราวแสงทองมาทำการแสดงพี่น้องอยู่หน้าบ้านน้องเพลงเลยนะคะ
ยกยกยก
ยกเอายก
ให้ลูก
แตงโมอีกว่านี่ เอาไปไว้น้ำพอแล้วเด้อ
เฮ้ยบักแตงโม เอาปอกขึ้นจากของ มาหนึ่งสอง แบบน่ารักมากนะคะ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากแม่นิลุย ชาแนลนะคะแดน ขอกระดูกขอกระดูก หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ